ว้า
แปลว่าถือแล้วตะกอน
เอา พี่เตี้ย
ตายกูมีหัวใครหัวไม่เลยว่ะ
พุทธบูชา หลังเท้าอย่างเดียวครับ
อ้าว
1-0แล้ว
บ่ได้
1-0แล้ว 2-0
กูลงยิงมาสีเนี่ย
2-0
เอาแล้วเอาแล้วเป็นเรื่องบาดเหมือนเสิร์ฟแล้วเหมือนเสิร์ฟ
2-0
ตายแล้ว
<laughs>
เอามันตาย
เอา
เฮ้ยออก
ออก
ไปไกลเถอะ
ไหน01บ่
0-2
เอามึงได้สองตอนไหนวะ
สองแล้วสองแล้ว <laughs> โอเคพี่เตี้ยพุทธบูชาหลังเท้าอย่างเดียวนะครับส่วนพี่ตุ้มนะครับแปข้ามอย่างเดียวครับผม หลังเท้ากับแปข้ามครับ เอ้ย ลง <laughs> ดูหลังเท้ากับแปข้ามอย่างเดียวครับผม
ไล่ไปขวาดีกว่าแปะซ้าย
พี่เตี้ย
รับไปนะครับ
หลังเท้าอย่างเดียวครับพี่ตุ้ม แปอย่างเดียวครับ เอ้ย <laughs> ได้อยู่
ตายตายวะวันนี้มึงขายสัน
<laughs>
1-2
เอา1-2
เยี่ยมนี่มันจะใส่โคตร
นะ เออ ลองเท่าครับ
เสียงดังตี
เออ
ไงวะ
เอาสองเท่าครับ อ่า อ่า หลังเท้าอย่างเดียวกับแปข้ามอย่างเดียวครับผม
3-2
ตรงนี้รู้สึกออกอาการแล้วครับตรงนี้ <laughs> ออกอาการแล้ว
เป็นลมมาแรงตายแท้
3-2
มันเป็นคนโยก
เออเสือบอกกาม พี่ตุ้ม <laughs> ไปอย่างเดียวพี่เตี้ยพุทธบูชาหลังเท้าอย่างเดียวครับ เอ้ย
กินน้ำเสียงเรียนวงไหน พ่อสมัยกู 8 ปีเตะหัวขาดเลยตะกร้อ
ตามก็พอแล้วให้มันแปลว่าเลย มา
อ่า
เขาโหลดมาสั่น
2-3 หวยว่าเอาได้ไงไง
เหลี่ยม เดียว แปหลังเท้าแปอย่างเดียวครับหลังเท้าอย่างเดียวครับ <laughs> เอาแล้ว
ใส่กูนี่มีมาเรียนแล้วก็เลย
เออน่าเอ
ทุกใจเสียงมัน
อ
ตายเตี่ยวเดี๋ยวตาย
สอง
<laughs>
เฮ้ยออก
ออกอีหลีครับ
อย่าเฝ้ายังว่าใจเย็น เสือไปทำหลังตีนเนาะ
บนน้ำตะกอนมันตัวสัตว์เลย
ปล่อยยัง
ตะกอนกับที่แพ้ตายแล้วน้ำตะกอนเองอีก
บ้าบักเก็บ11
2-4เข้าไปสองแต้มอ่ะ
เปิดมันแปลมาเลยไป
แปรสวนอย่างเดียวคือ นั่น
เอาก็เสือบ่ขับ
ถามบอ มึงต้องไว้หามึงเปิดไม่เต็มเลยมึงจะเพชรมันเทียบโย
บ่ขา เส้นหน้ากูแปลมึงแปลกับพี่เด้อ
บอเอา 4-2มึงครับจังไหนบัดนี้ขาสั่นบัดเนี่ย
อ๋อ 4-2 เนี่ย
ครับจังไหน
บ่ล็อกไว้
มึงตายแล้วกูตายแล้วกู
ปล่อยมัน
เรียกตายแล้ว
ล็อกไว้ของ
เขาด่านเราลืมข้าวแล้ว
ไม่ใช่ฟอกเดียวนะไม่ใช่ฟอกเดียว
2-4
ล็อกไว้เคาะเอาเลย
ว้ายเดี๋ยวขามเนอะแต่กว่าเขาอยากชนะอ่ะนะ
นั่นน่ะ
ไป2-4
2-4
ปัง
โอ้อยู่
ออกโอ้
โอ้ออกจากไหนลงมาไหล
2-4
ตามไปก็ได้
โอ้
ตามไปไม่ยังนี่หว่าก็
นี่ล่ะตะกร้อล็อกได้บ่ล็อก
3-4ฮะ
ตรงลูกแรกมันบ่แม่น
เฮ้ย ก็กูเสียบนี้อยู่ได้
มาหาตัวกูนี่ละ
3-4
3-4เอา
หยอดหยอดหยอดครับ
เดี๋ยว
เอายอ <laughs> รู้ว่ายอยพี่
ออกไปจะฟ้องเตะอยู่ผู้เดียวเนี่ย
เอา4 เท่าครับ
หยอดหยอดหยอดมาสั่น ล็อกไว้เองว่าถ้าปล่อยมันเตะง่าย
5-4
ง่ายแต่ว่า นี่ไง ไปแล้วหายเรียบ
หยอดแล้ว
มันลืมข้าวจริงๆเนี่ย
หักมือ
6-4
หักมือ
อะไรวะ
6-4
6-4ตามไปกับพ่อ
เอา
บ่โดนเนาะ
บ่ขามลูกแรกวะ
เอ้า
ว่ามันโกงกูเลย
ก็ล็อกอย่างเดียวเนาะตะกร้อหลังพื้นอยู่แล้ว
4-6 4-6
หลังเท้าไปแล้วตะกร้อพื้นมันน่ะ
<laughs> แปอย่างเดียวกับหลังเท้าอย่างเดียวครับ
ออก
ออก5-6
ส่วนอย่างเดียวไม่จะแปลไปใส่
โอ้
ออกอีก
ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น
เอาหกหาบอก
ใจนิ่งใจนิ่งอย่าไป
6-5 6-5
ไม่ตรงเนี้ย โอ้ มันเร็วรู้ว่าขำอ่ะ
ไม่เอาไหม
เย็นนะเย็นนะอะไรเย็นนะ
เสือไม้พูด
โอ้โห
ตายแล้วครับ
เสียทรงแล้ว เอาไปหน้า
ใต้นั่นบ่ ผมว่า
เอาว่าขำนี่คือแบบ
เอามันจะถามมันจะถามมึง
ออกเลยวะ
เนื้อออกอีกแล้ว 9
95
ที่โบเล่นปอกเดียวก็มันรวดกัน
ว้าวลุง
0
บ่
เด็กไว้ได้เตรียม
0-5
เดียว
ลูกเดียวครับ
ไว้ล็อกไว้
เอา
ไปแล้วกลัว
เออ
เอา เรียบร้อยครับ เหลี่ยม หลังเท้าอย่างเดียวกับแปอย่างเดียวครับพี่ตุ้มเป็น